สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับเคล็ดลับความสวยความงามต่างๆ มากมายเลยที่เราไม่อยากให้คุณพลาดค่ะ กับดิฉันบวยพิพิมลค่ะ
ค่ะเดียวณัฐนันท์ค่ะ
เป็นไรคะพี่ดีโอ เอามือปิดแก้ม
อายค่ะวันเนี้ยโอ
ทำไมคะเพิ่ง้อายวันนี้เหรอคะน่าจะอายมาได้นานแล้ว
ไม่ใช่จริงๆก็อายมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะดูสิเป็นเม็ดเป็นผื่นเต็มไปหมดเลยค่ะ
<laughs> ทำไมคะ เฮ้ยไหนดูซิไหนดูซิ
เห็นไหมอืม
อุ้ยจริงๆด้วยอ่ะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือเปล่าคะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้สิ
เออทั้งสิวทั้งผื่นขึ้นหน้าเลยนะเนี่ย
อ๋อ ใช่ไหมแต่งหน้าก็จะไม่ค่อยติดอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆนะคือแบบว่าแต่งหน้าก็แต่งได้นะแต่แบบว่าบางทียิ่งแต่งขึ้นไปแล้วแบบมัน่จะยิ่งขึ้นหรือเปล่าคะ
อืม ค่ะ ปกปิดไม่มิด ใช แพ้เครื่องสำอางหรือเปล่าเอ๊ะเป็นอะไร
อืมแต่วันนี้ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ดีโอเพราะว่าบ๊วยมีเคล็ดลับนะคะมาฝากพี่ดีโอแล้วก็สาวๆทางบ้านด้วยในช่วง
อืม ค่ะ
Beauty Corner นะคะกับเคล็ดลับการแต่งหน้าอย่างไรเมื่อว่าคุณผู้ชมนั้นเป็นสิวอยู่
เอ
เออก็เข้าใจนะคะปัญหาสิวเนี่ยเป็นเป็นปัญหาที่แบบว่าเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนที่ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะพี่ดีโอควรจะดีใจนะคะว่ายังอยู่ในช่วงวัยรุ่นอยู่ที่เป็นสิวเนี่ยเออ
อ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น
<laughs>
แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าเป็นสิว
ค่ะ
แต่ว่าหน้าเนี่ยก็อยากแต่งแต่ว่าสิวเนี่ยก็เป็นก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีวันนี้นะคะบ๊วยก็เลยมีทริคมาบอกคุณผู้ชมค่ะเป็นทริคดีๆนะคะที่สาวๆคนไหนเป็นสิวนั้นสามารถนำเอาไปใช้ได้เลย
อืม ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมมาดูกันที่ข้อแรกเลยดีกว่าค่ะเมื่อผิวเป็นสิวง่ายคุณผู้ชมนั้นจะแต่งหน้าอย่างไรดีเขาบอกว่าข้อหนึ่งนะคะให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
ประเภท oil free นั่นก็คือปราศจากน้ำมันนั่นเองเพราะเขาบอกว่าน้ำมันนั่นนะคะมันเป็นบ่อเกิดแห่งการเกิดสิว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่คุณผู้ชมจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าหรือว่าเครื่องสำอางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่กันแดดครีมรองพงรองพื้นอะไรนะคะ
ค่ะ อืม
ควรที่จะเลือกประเภทที่เป็น oil free ไม่มีน้ำมัน
ควบคุมความมันใช่ไหม่คะอืม
ใช เปิดอ่านดูหลังฉลากก็ได้ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะซื้อต้องตัดสินใจกันดีๆนิดนึงใช่
เฮ้ย เนาะโอ้แล้วหน้าพี่ก็มันนะจริงๆแบบแต่งหน้าไปแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวก็มันแล้วต้องคอยพกกระดาษซับหน้ามันตลอดเวลาเลยตอนเนี้ย
ใช่ เนี่ยพี่ดีโออย่างที่บอกเลยว่าเนี่ยวันนี้นะกลับไปเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เลย
อืม
ไปเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่มัน
เนาะ ออยฟรีโอเคค่ะ
oil free ใช่ อืม เอาละค่ะ มาดูข้อที่สองกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย
อืม
เออ จริงๆนะ คือหลายๆคนก็สงสัยว่าพี่คะ แล้ว
อย่างหนูเนี่ยผิวแบบไหนโอ
หนู เอออย่างหนูเนี่ยผิวแบบไหน
้
คืออย่างเงี้ยแบบเราก็บอกไม่ถูกป่ะ
ใช
แต่แบบว่าสาวๆบางคนเนี่ยคืออาการหนักเลยนะแบบไม่ว่าจะใช้อะไรนี่ก็แพ้แพ้แพ้ไปหมดทุกอย่างเลย
่ ค่ะ อืม
จนทางออกที่ดีที่สุดคือหยุดใช้ทุกอย่างเลยดีกว่า
ใช่ ไม่รู้ว่าจะหยุดใช้อันไหนก่อนดีคือหยุดใช้ไปเลย
เออ หยุดใช้มันทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่ามันแพ้ง่ายขนาดหนักขนาดนั้นแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสิวแบบปะปาย แต่ว่าอยากแต่งหน้า ก็ควรที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนผสมของสารที่แบบว่ายังไงนะ ไม่ก่อให้เกิดสิว และเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย
อืม
คือบางตัวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
บางผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะเขียนไว้บน บนเขาเรียกว่าอะไร บนกล่องอะฉลากใช่พี่ลีโอ
ฉลากใช่ไหมอืม
บอกว่าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย
ค่ะ
คนที่เป็นสิวง่ายก็สามารถใช้ได้
ใช้ได้อืม
ทางที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะคะ ควรที่จะปรึกษาเภสัชหรือว่าหมอ อย่าเสี่ยงเลยดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสิวหนักขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ย ยุ่งยากเลยค่ะทีนี้
รักษายากมากจริงๆอืมี
เอ อหนักกว่าเดิมอ ก อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้เลือกใช้เครื่องสำอางแบบ mineral
หึ
mineral
เคยได้ยินแต่ General ใช่ปะ
เออ คือ mineral นี่อารมณ์ประมาณแบบว่ามันจะคือมันจะแพงกว่าเครื่องสำอางปกติทั่วไปอะค่ะพี่ลีโอ
<laughs> อื ม
คือแบบว่าก็ควรที่จะเลือก
ที่มันเกรดดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ควรที่จะเลือกให้มันดีกว่า แทนที่จะเอาหน้าไปเสี่ยงกับแบบ
เครื่องสำอางถูกถูกไม่เออ
เครื่องสำอางเนี่ยราคาถูกๆ คือไม่ได้บอกว่าเครื่องสำอางราคาถูกไม่ดีนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ในที่นี้หมายถึงว่าสำหรับสาวที่มีผิวแพ้ง่ายและบอบบาง
เออ
ก็ควรที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ สาร mineral ก็คือแบบอารมณ์ประมาณธรรมชาติธรรมชาติอะพี่ลีโอ
อืม ค่ะ
เออ
คัดเป็นพิเศษเพื่อผิวหน้าของตัวคุณเองนะคะเออ
ใช่อืมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของ
อืม
mineral base เนี่ยมันจะช่วยในการไม่ดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า
อ
บางคนก็บอกสงสัยอีก
ืม
พี่คะไม่ดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า แล้วแบบอย่างนี้หน้าหนูก็มันแย่สิคะ
<laughs>
คือต้องทำความเข้าใจกับสาวๆตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะคะว่า
ค่ะ
หน้าคนเราเนี่ยปกติมันจะผลิตน้ำมันมาหล่อเลี้ยง เพื่อให้มันชุ่มชื้นค่ะพี่ลีโอไม่ใช่ว่ามันขนาดที่แบบว่าหน้าคุณน้องเนี่ยทอดไข่ได้
อ่าใช่ ค่ะ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน้าฉ่ำน้ำ
ไม่ใช่ขนาดนั้น ใช่แล้วหน้าฉ่ำน้ำก็จะดูหน้าแบบสุขภาพดีนะชุ่มชื่น
ใช่ค่ะอืม
และที่สำคัญเลยนะคะ คุณสาวๆรอยตีนกาไม่ถามหาด้วยนะจ๊ะ ถ้าหน้าคุณสาวๆชุ่มชื้นเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่า
ดีกว่าหน้าแห้งเป็นไหนๆเลย อ่ะข้อต่อไปเขาบอกว่าข้อที่สี่ให้ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสมที่เหมาะสำหรับผิวเป็นสิวง่าย อันนี้ก็คือคล้ายๆกับข้อที่แล้วก่อนนะ
อืม
อันนี้ก็คือแบบค้นคว้าข้อมูล
ค่ะ
อาจจะแบบทางอินเทอร์เน็ต
ว่าเราควรใช้อะไรได้ไม่ค่วรใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณบ๊วย
ใช ดูรีวงรีวิวนิตยสารความสวยความงามต่างๆ
อืม ค่ะ
หรือถ้าอยากให้ได้ความมั่นใจชัวร์ๆไปเลยเนี่ย ปรึกษาหมอหรือว่าเภสัชกรไปเลยว่าคุณหมอคะ
อืม
ผิวอย่างหนูเนี่ยเหมาะกับผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนผสมของสารอะไร อย่างเช่นสารไดเมทิโคนเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นสารที่เหมาะกับสาวที่มีผิวแพ้ง่ายนะ
อืม
เออสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่แบบว่า
แพ้ง่ายอืม
กำลังมองหาผลิตภัณฑ์อยู่สักตัว ก็ลองก่อนจะซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ลองอ่านดู
ค่ะ
พลิก
ศึกษาดูอ่า
ใช่พลิกผลิตภัณฑ์ดูก่อนว่า เอ๊ะมี list ตามรายการที่แบบ
เราอยากได้หรือเปล่าสมควรใช้ไหม
ใช่เหมาะ ใช่มีสารประกอบที่แบบว่าไงนะเหมาะกับสารผิวแพ้ง่ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าค่ะ ผิวหน้านะคะ มีหน้าเดียวนะคะ คุณผู้ชมเออไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนหน้าใหม่กันได้ง่าย ๆ ถ้าสวยอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ก็แนะนำว่า
ถนอมความสวยเอาไว้ค่ะ
ถนอมความสวยเอาไว้ดีที่สุดอ่ะต่อไปเขาบอกว่าเลือกรองพื้นให้ตรงกับเฉดสีหน้าของตัวเองมากที่สุด
ค่ะ อืม
จริงๆสาวๆหลายคนนะคะพลาดตรงจุดนี้ค่ะ มีใบหน้าที่สวยสดงดงามมากเลย แต่ว่าเลือกรองพื้นผิดเฉดเนี่ยกลายเป็นหน้าเทาหน้าแดงไปเลย
อ
หืน้าดำไปเลย
ม
เขาบอกว่าควรที่จะเข้ากับผิวหน้าของเรามากที่สุด
ค่ะ
มันจะได้ดูไม่หลอกตาไงพี่ลีโอ
ใช่อืม
แล้วบางคนเป็นสิวไงคะคุณผู้ชมแน่นอนเลยว่าหลีกเลี่ยงรอยดงรอยแดงเนี่ย
พยายามแบบพอเป็นสิวปุ๊บใช่ไหมคะมันเป็นรอยแดงที่หน้าไงก็เลยแบบว่าเออใช้เบอร์ขาวไปเลยมันจะได้ปิดแดง
เบอร์ขาวมันจะได้ปิด
เปล่าเลยลอยมาเลย
ลอยเลยจ้าเห็นแต่หน้าเลยจ้านี่คนหรือกระสือจ้า
เออ ใช่โชคดีที่ไม่มีไส้อยู่ข้างนอก
ไม่ เออไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมก็คือถ้าอยากให้มันกลบเนียนๆไปเลยเนี่ย
อืม
ควรที่จะเลือกสีรองพื้นให้เหมาะกับสีหน้าใช่
เข้ากันใช่ไหม ค่ะ
มันจะกลบใบหน้าหรือว่ากลบร่องรอยความหมองคล้ำหรือรอยอุกกาบงอุกกาบาตต่างๆ
อืม
ที่เราไม่ปรารถนาเนี่ยได้ดีที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าเป็นผิวโทนเหลืองนะก็ควรที่จะเลือกรองพื้นที่มีออกไปโทนเหลือง
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นผิวชมพูก็ออกไปทางโทนชมพู
ค่ะ อืมค่ะ
มันจะมีสองโทนนี้แหละที่แบบว่าเป็นพื้นพื้นสีผิวหลักๆของคนไทยเรา
อืม ค่ะ
อืม
สำหรับสาวเอเชียนั่นเองอ่า
ใช่ เขาบอกว่าข้อต่อไปเลี่ยงการแต่งหน้าจัดค่ะคุณผู้ชม
อืม
อืมแต่คือ <laughs> อย่างวิดีโอนี้ต้องบอกก่อนเลยอย่างเรามาทำงานไง
เลี่ยง เลี่ยงเลี่ยงได้ยากมาก
เออเลี่ยงได้ยากมาก บางคนนี่แบบว่ายิ่งเป็นสิวฉันต้องยิ่งแต่งปิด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 ไป
โอ้ใช
ปรากฏออกมาบอกว่างิ้วยังอายเลยจ้า
่ ใช่
เอ
ยิ่งหนายิ่งแต่งยิ่งหนา
อ ใช่
อืม
คือแบบว่าให้ลงเบาๆบางๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือจริงๆแล้วค่า งดการแต่งหน้าไปเลยได้เนี่ยจะดีมากเลย
อืม
แต่เข้าใจนะสาวๆ มันก็ต้องมีนิดหน่อยนิดหน่อยบ้าง
ใช่
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วว่า ก็ให้ลองหาเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะสำหรับสาวผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวก็ใช้ได้
อ่า
อืม
ค่ะ อื มนั่นเองก็จะลองเอาไปปฏิบัติดูเนาะวิธีที่น้องไว้บอกมาอะไรเงี้ยจะได้แบบ
ใช่พี่ลีโอ ใช่จะได้หายไวๆหน้าสวยเด้งเหมือนเดิม
เฮ้ยไม่เป็นแบบนี้สักทีเออ แล้วไงแบบถ้าเกิดได้ผลอะไรเงี้ยจะมาบอกน้องบ๊วยเลยว่าเคล็ดลับเนี้ยโอ้ย
ใช่ work มาก
ใช้ได้แน่นอน work สุดๆอะไรเงี้ย
รับรองค่ะพี่ลีโอ ถ้าปฏิบัติตามที่บ๊วยบอกทุกข้อ
อืม
มัน work จริงๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อืมสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ รายการของเราก็ยังมีสาระความรู้ดีๆ
อืม
มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องอย่าลืมติดตามชมช่วงหน้าให้ดีค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ค่ะในช่วงที่สองนี้นะคะเราก็มีของในเรื่องของผู้หญิงอยากสวยใช่ไหม
ใช
เอ่ อความสวยความงามแบบที่ผู้หญิงหาได้แบบประหยัดประหยัดอ่าสบายกระเป๋า
แน่นอน ประหยัดประหยัด มีด้วยเหรอคะพี่ลีโอ
<laughs> ใช่ค่ะวิธีถนอมพงถนอมผิวที่แบบว่าไม่สิ้นเปลืองเงินกันเลยทีเดียว
จริงเหรอ จริงๆบ๊วยเห็นเดี๋ยวนี้นะคะ
อืม
สาวๆหลายคนเนี่ยนิยมไปฉีดกลูต้ากินกลูต้า
ใช่ค่ะ เออ
อัพวิตามินทรงวิตามินซี
ใช่ เรียกได้ว่าซื้อทุกกระปุกทุกยี่ห้อเอามาไว้เรียงเป็น่ตับในบ้าน
เพื่อให้ ใช ให้มีผิวขาวสวย
ใช j
จ ริงๆบางทีอยากจะบอกนะคุณผู้ชมบางทีมันขาวก็จริงค่ะ
อืม
แต่อันตรายที่มาพร้อมกันล่ะ
ใช่ค่ะ
บางคนนี่ฉีดเกินช็อกไปเลยก็มี
เออ มีถึงแบบว่าเข้าโรงพยาบาลหามกันไปเลยไม่ฟื้นก็มีเออ
ใช่และที่สำคัญเปลืองตังค์อีกต่างหากนะคะคุณผู้ชมฉีดเข็มหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเข็มละบาทสองบาทสิบยี่สิบบาทนะเป็นพันพันนะ
ใช่ค่ะอืม เป็น หลายพันเนาะเท่าที่รู้ใช่ไหมคะโอ้ยิ่งแบบว่าซีซีเยอะขึ้นก็ยิ่งแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ววันนี้พี่ลีโอมีเคล็ดลับมาฝากเหรอคะ
เออ นี่ไงคะน้องบ๊วยจะมาบอกในช่วงนี้นะคะ Update in Trend นี่เองแล้วก็มีวิธีที่จะแบบว่าอยากให้ผิวขาวใส ไม่ยากค่ะคุณผู้ชมง่ายๆการดูแลผิวนั้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มดูแลตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะน้องบ๊วยเออ
อืมพี่ลีโอนี่เลยหรือยังคะ
ยังค่ะ
อ๋อยังนะคะยังได้อยู่เออ
ยังรุ่นยังวัยยังรุ่นเออค่ะไม่เป็นไรเราก็เริ่มดูแลใช่ไหมคะตั้งแต่แบบเริ่มเป็นวัยรุ่นใหม่ๆเออยิ่งเราดูแลวัยเท่าไหร่นะคะความสวยความใสก็ยังอยู่กับเรานานเออ้ใช่เริ่มจากวิธีแรกๆเลยเนี่ยลืมกันไม่ได้นะคะก่อนสาวๆจะออกจากบ้านนะคะแน่นอนว่าต้องทาครีมกันแดด
ยังวัยยังรุ่นอยู่ อืม โอ อ่าเรียกได้ว่าเป็น
อืม
item ที่แบบว่า
เกาะติดอยู่ตลอดเวลา
สำคัญมาก
สำหรับสาวๆเนี่ยเพราะว่าแดดบ้านเราก็ร้อนมากเลยทีเดียว
เออ ใช่
ร้อนถึงร้อนมากๆไม่รู้จะบอกยังไงนะคะเพราะว่าไม่มีหน้าหนาวเพื่อที่จะแบบผิวแห้งแตกเลยอะ
เอออยากมีหน้าหนาวอ่ะฉันยอมผิวแห้งฉันยอมผิวแตกเออ
เออ ใช่ไหม ใช่ว่า ทีนี้แบบครีมกันแดดก็เลยกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันไงเพื่อที่จะแบบว่าเออทำให้ผิวหน้าเนี่ยยังคงแบบ
อื ม
ขาวได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโดนแดดทุกวันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นรังสีต่างๆยู
เออ เออ
วี เอ ยู วี บี วิตามินไม่ใช่
ฮะ
วิตามินกลางแดดไงที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยว่าเออแล้วแต่ว่าใช่
วิตามินดีไงแต่มันมีเฉพาะตอนเช้านะอันนั้นมันดีนะ
ถ้าแบบกลางแดดไปเลย